สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำระบบ door pump นะ ในเกม Oxygen นะครับ ก็ระบบ door pump เนี่ยจริงๆมันก็เป็นการใช้ประตูไฟฟ้านะครับ ในการเปิดปิดอัตโนมัติ มันจะเปิดปิดวนไปอย่างเงี้ย ข้อดีก็คือการเปิดปิดประตูแบบนี้มันจะถ่ายเทนะครับ อากาศจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำงานของมันกันดีกว่านะครับ ผมจะเปิดในรูปแบบของเป็นก๊าซก็ตอนนี้ในห้องเนี่ยจะมีไฮโดรเจนอยู่ หนึ่งพัน กว่าเลยนะครับ ส่วนห้องนี้ก็อยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เราจะเห็นว่าในแต่ละครั้งที่ประตูนั้นเปิดนะครับ แก๊สจะถูกถ่ายเข้ามาอยู่ในประตู แล้วพอประตูปิด แก๊สส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกดันเข้ามาไว้ในห้องนี้นะครับ โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดระบบแบบนี้ทิ้งเอาไว้นะครับ แก๊สจากด้านขวาเนี่ยจะถูกดันไปสู่ด้านซ้ายเรื่อยๆ ระบบนี้เอาจริงๆเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นการต่อวงจรเอาไว้และให้มันทำงานเองโดยอัตโนมัติ ส่วนไฟฟ้าเราจะใช้ในการดึงก๊าซออกจากห้องนะครับ ในกรณีที่เราต้องการใช้ไฮโดรเจนในห้องนี้เราก็สามารถสูบออกไปใช้งานได้ หรือในห้องนี้นะครับเราสามารถดูดอากาศจากรอบๆเนี่ยตรงไหนก็ได้นะมาใส่เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันอัดเข้าไปไว้ในห้องนี้เพื่อเก็บอากาศเหล่านั้นเอาไว้ สมมติว่าเรามีคาร์บอนนะครับ บริเวณนี้เต็มไปหมดเลยนะ เราก็ตั้งตัวดูดอากาศเนี่ยดูดคาร์บอนเข้ามาไว้ในห้องครับ แล้ว door pump เนี่ยมันก็จะทำการปั๊มคาร์บอนในห้องนี้ ไปไว้ห้องนี้นั่นเอง ก็เป็นการกำจัดคาร์บอนอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ไฟฟ้าค่อนข้างน้อยนะ โดยตัวที่ดูดอากาศเข้าไปเนี่ยเราก็ต่อสัญญาณเข้าเอานะครับ เปิดปิดทำงานได้ตามที่เราต้องการนะ จะเห็นว่าพอผมเปิดสัญญาณให้เป็นสีเขียว มันก็จะดูดอากาศเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาออกซิเจนนะ จะถูกดูดเข้ามาไว้ในนี้นะครับ และออกซิเจนมันก็จะโดนปะปนเข้าไป แต่จริงๆนะครับ การจะทำ door pump อย่างนี้แนะนำว่าควรจะทำเป็นห้องสูญญากาศก่อนนะครับ ทั้งสองห้องเลยเนาะ เพื่อไม่ให้มีอากาศอื่นๆเนี่ยปะปน เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ออกซิเจนเข้ามาอยู่ในห้องนี้แบบหนาแน่นแล้วนะครับ แล้วออกซิเจนก็กำลังโดนอัดหรือว่าปั๊มเข้ามาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะ โดยอัตโนมัติ เห็นไหมออกซิเจนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ อ่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างห้องใหม่แล้วกันอ่ะ ต่อมาก็มาดูวิธีการวางแผงวงจรนะครับ เราก็จะวางตามแบบที่ผมเนี่ยทำไว้ให้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะเซฟรูปเอาไว้ไปดูก็ได้นะครับ เริ่มจากใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็สลับด้าน ด้านล่าง ปึ๊บปึ๊บ ต่อมานะครับ เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ครับ วางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ตัวนี้ วางไว้ฝั่งนี้ เรียบร้อย ต่อมาเป็นการเชื่อมวงจรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครจะนำไปปรับใช้ยังไงก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยเนาะ นี่โยงเข้านี่ปึ๊บ นี่เข้านี่ บนลงล่าง อย่างนี้ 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 จะเห็นว่าเมื่อเราเชื่อมวงจรเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ หน้าตาจะออกเป็นแบบนี้นะครับ อันดับต่อมาก็ใส่ประตูไฟฟ้าเข้าไปครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะทำงานเหมือนอันล่างเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้คุณจะใส่ตัวปั๊มอากาศเข้าออกก็ตามสะดวกเลยเนาะ ก็ระดับประมาณนี้นะ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ทำเอาไว้ดูเองด้วยนะครับ เพื่อการลืมแล้วก็ใครที่เพิ่งหัดเล่นนะ แล้วก็อยากจะทำระบบดอปั๊มเนี่ยก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอฝากไว้เท่านี้นะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ